แยกนี้ชนประจำใครขับมาก็ซวย คนนี้ซวยป่ะ คนนี้ช็อกไม่ได้ซวย คนนี้ซวยป่ะ ซวยครับ เอ๊ะ ไม่แล้วลุกไม่ขึ้น
ลูกแม่เพื่อนดิทำไมลูกแม่สวยอย่างเนี้ยสวยจริง
ซวยอะไร ต้นเหตุมันอยู่ที่ดื่มและขับ เดี๋ยวโทษซวย โทษตัวเอง ขี่ไม่สวมหมวก ถ้ารอดตาย ก็ถูกปรับทั้งคู่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการคุยประสาคนตรังนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพูดคุยกับบุคคลนะคะ ที่มีความสามารถทางด้านการเป็นพิธีกรและนักจัดรายการค่ะ แต่ว่าบุคคลท่านนี้นะคะ จะโดดเด่นในเรื่องของการเป็นพิธีกรค่ะ ทั้งงานของภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การเป็นพิธีกรในงานมงคลสมรสต่างๆ ในจังหวัดตรังที่จัดขึ้นค่ะ เอ่ยแบบนี้แล้วนะคะ หลาย ๆ ท่านก็คงจะเอ๊ะ เข้าใจแล้วต้องเป็นคนนั้นแน่ ๆ เลย แต่ขอใบ้อีกนิดนะคะว่าท่านนะคะเป็นเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากนะคะ ส่วนจะเป็นใครนั้นนะคะ ไปติดตามชมกันค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดิฉันก็นั่งอยู่กับผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยในรายการของเราวันนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะ ค่ะ ให้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ผมโสมนัสสุทธินนท์นะครับหรือที่น้องๆเรียกผมว่าอาต้อยหรือลุงต้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่หนูอยากจะบอกเลยนะคะ ว่าหนูรู้สึกดีใจมากที่วันนี้ได้มาร่วมพูดคุยกับอาต้อยวันนี้นะคะ เพราะว่าเราเคยเจอกันตามงานมานานมากแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าเรายังไม่เคยรู้ว่าตัวจริงของอาต้อยนี่เป็นยังไง เรื่องราวของอาต้อยเป็นยังไงบ้างวันนี้เราคงจะได้มาพูดคุยกันเยอะพอสมควรนะคะ
ครับ ครับจริงๆแล้วสำหรับน้องๆนะครับตัวจริงของอาต้อยก็คือก็เหมือนที่เห็นอยู่ตลอดนะฮะแต่ว่าท่านผู้ฟังทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านก็อาจจะนานๆได้เจอกันครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ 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 ใช
ก็ยินดีนะครับผมเป็นคนยินดีรับใช้สังคมมาตลอดอยู่แล้วนะครับ
่ ค่ะ
ผมเป็นคนอำเภอนายง
ค่ะ
จังหวัดตรังนะครับเดิมตอนผมเกิดเนี่ยก็ เป็นตำบลนายงเหนืออำเภอเมืองตรังนะครับปัจจุบันเป็นอำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือโดยกำเอ่อโดยกำเนิดเลยเริ่มตอนนั้นมีพี่น้องพี่น้องกี่คนคะต้อยคะ
กำเนิด พี่น้องผมสี่คนนะฮะ
ค่ะ
สี่คนนะครับ
ต้อยเป็นคนที่เท่าไหร่คะ
เป็นคนที่สองนะครับมีพี่ชายหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ชายหนึ่งแล้วก็ผมคนที่สองน้องสาวน้องสาวเป็นครูอยู่ที่นครปฐมนะครับ
อืม ค่ะ
ก็กำลังจะเกษียณอายุราชการในปีหน้า
ค่ะแล้วอาต้อยตอนเด็กๆเนี้ยต้อยเรียนที่ไหน
ผมเรียนโรงเรียนแรกก็คือที่โรงเรียนเทศบาลวัดควนวิเศษสมัยนั้นนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกวัดควนนอกนะฮะแต่ผมเรียนอยู่ประมาณปีนึงนะครับตอนนั้นคุณป้าผมนะฮะ
ค่ะ
คุณครูจรูนจรูนกุลบุญ แล้วก็คุณอาคุณน้าน้องคุณแม่นะคุณครูจรวยถาวรรัตน์เป็นครูอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไปเรียนอยู่ด้วยประมาณปีหนึ่งก็คิดว่าคงคงไม่ได้ขึ้นชั้นเพราะว่าอาจจะเป็นแบบ ปัจจุบันอาจจะเรียกว่า ปฐมวัย
ค่ะค่ะ
นะฮะปฐมวัยนะเตรียมอนุบาลนะครับผมก็มาเรียนป หนึ่ง เลยที่บูรณะรำลึกรุ่นแรกนะฮะ
โอ้โห
รุ่นแรกนะครับ
ศิษย์เก่าบูรณะรำลึก
รุ่นแรกนะฮะรุ่นแรกเลยตอนนั้นผมเรียนป
ค่ะ
หนึ่ง ถึงป สี่ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาสอบเข้าม หนึ่ง ที่โรงเรียนวิเชียรมาตุ
ค่ะ
ที่วิเชียรเก่านะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นกศน
ค่ะ อ๋ออ๋อหนูรุ่นนั้นเลยไม่ต้องถามเลยนะคะว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่
การศึกษาตามอัธยาศัย ครับ <laughs> ก็
ค่ะ
ยังไงดีฮะก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ในในในบ้านเมืองหลายท่านก็กรุณาให้เกียรติเรียกผมว่าพี่นะฮะเพราะผมเกิดก่อนท่าน
ค่ะ ตอนนั้น ค่ะ อ๋อเรียนตอนนี้เรียนสาขาไหนคะตรง
นะครับ ตอนที่เรียนที่
ค่ะ
วิเชียรมาตุนะเรียนเป็นมัธยมต้นนะฮะมัธยมต้นนะครับผมเรียนอยู่ปีเดียวแล้วก็ไปเรียนที่
ใช่ค่ะเป็นมัธยมธรรมดาค่ะ
ที่บ้านโป่งราชบุรีห้าปี
ค่ะโอ้โกอินเตอร์ไปไปภาคกลางเลย
ไปไปเรียนหลายแห่งเรียนหลายแห่งนะครับ ครับเรียนหลายแห่งแล้วก็
ค่ะ
ตอนหลังผมก็มาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
ค่ะ
ที่ตรังนี่นะฮะ เรียนตอนอายุห้าสิบกว่าแล้วครับ ก็ภูมิใจที่
อ๋อ
ทำให้ตัวเองได้ได้ จบปริญญาตรีได้นะฮะเพราะว่า
คณะอะไรคะ
คณะ บริหารธุรกิจ
อืม
ทรัพยากรมนุษย์
ค่ะ
ครับ
แหมเขาเรียกว่าไม่แก่เกินวัยที่จะเรียน
ครับก็มี ผมว่าในเรื่องเรียนไม่ไม่แก่เกินเรียนจริงๆนะครับจริงๆผมมีหลายโรงเรียนนะครับแต่ว่าคงต้องอาจจะคงไม่คุยตรงนี้นะฮะอาจจะใช้เวลานะครับ
อืม ไม่แก่เกินเรียน ค่ะโอ้เยอะมากเลย
ครับก็ไม่แก่เกินเรียนแล้วก็มันมีกำไรตรงที่ว่าตอนผมเรียนที่มหาลัยราชภัฏนี่นะครับผมมีเพื่อนเยอะ
ค่ะ ค่ะ
จนมีเพื่อนบางคนเวลาผมแนะนำบอกแนะนำให้ใครรู้บอกนี่นี่เพื่อนผมนะ
<laughs> ค่ะ
เพื่อนบอกว่าพี่ต้อยอาต้อยนี่แนะนำอย่างนั้นเนี่ยพี่ต้อยกำไรผมขาดทุนนะ
<laughs> ใช่ไหมคะ
<laughs> นะครับคือเขาอายุสัก สามสิบอย่างเงี้ยนะฮะแล้วผมก็เป็นเป็นรุ่นจะเป็นพ่อเขาได้
สามสิบอะไรอย่างนี้ โอ้ยังไม่ได้แก่เลยนะคะเพราะอารมณ์ดี
แต่ว่าทำให้เราได้รู้จักว่าชีวิตนี่ถ้าเรารู้จักปรับนะครับเราจะเป็นเพื่อนกับใครก็ได้นะฮะแต่เราเราต้องรู้ว่าคนนั้นเป็นพี่เราเป็นน้องเรา
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้มีพระคุณกับเราและเราอยู่กันได้อย่างมีความสุขครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วหนูว่าใช้ชีวิตนะคะตามที่ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือใช้ชีวิตเหมือนเด็กธรรมดาทั่วไปแล้วเป็นยังไงมายังไงถึงเป็นพิธีกรตามงานต่างๆได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นไอดอลของเราเลยก็ได้นะ
ครับ ครับ อ๋อแหมครับ ครับครับ ขอบพระคุณตรงนี้นะฮะก็มีน้องๆหลายคนที่ได้ให้เกียรติชมผมนะจริงๆแล้วผมทำโดยธรรมชาติมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะเริ่มนะฮะตอนผมเล็กๆนี่นะฮะ
ค่ะ
ผมจะชอบเวลา เขามาหนังขายยานะฮะหรือ
อืมค่ะ
หรือลิเกนะฮะ
ค่ะ
หรืออะไรแล้วแต่ที่เป็นเป็นมหรสพเนี่ยนะมาที่แถวบ้านผมเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังขายยาเนี่ยเขามาถือไมค์โฆษณาขายยาประกาศว่าเย็นนี้จะมีหนังฉาย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผมชอบดูเขามาก
ค่ะ
ผมชอบไมโครโฟนตั้งแต่เด็กๆนะฮะก็บอกไม่ถูกว่าชอบเพราะอะไรนะฮะ
ค่ะ
ผมจะฟังเขาพูดนะฮะแล้วก็จะเป็นเวลาเขาพากย์หนังเรื่องเวลาเขาพูดผมจะฟังเขาตลอดนะฮะ
ค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งมีอยู่สมัยหนึ่งคุณพ่อผมเนี่ยก็ซื้อรถจี๊ปคันหนึ่งสมัยก่อนเป็นรถจี๊ปที่เด็กทั่วไปแบบขี่แล้วมีพวงมาลัยขับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้ช่างสังกะสีที่ทำเป็นลำโพง หน้าหลังเหมือนลำโพงจริงแต่ย่อส่วนลงมาเล็ก
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็เอาถ่านไฟฉายกลมๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ห่อผ้าแล้วก็คือประกาศโฆษณาหนังไปเรื่อย
ลองลองลองให้เราดูหน่อยได้ไหมคะพอจะจำได้ไหมคะ
จริงๆผมจำได้จะเขินหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ
ไม่ต้องเขินเลยค่ะเต็มเลยค่ะจัดเต็มเลยค่ะ
อะไรครับ พี่น้องทางบ้านนะครับเย็นนี้ก็อย่าลืมนะครับเสร็จภารกิจจูงมือบุตรฉุดมือหลานอาบน้ำทาแป้งกินข้าวกินปลาและไปชมภาพยนตร์ของเรานะครับบริษัทโอสถสภาเต็กเฮงอยู่นะครับคืนวันนี้นะฮะเป็นภาพยนตร์รัก บูนะฮะภาพยนตร์ไทยนำแสดงโดยสุรสิทธิ์สัตยวงศ์นะครับเห็นไหมฮะ
อ๋อ
สุรสิทธิ์เกิดไม่ทัน
อ๋อไม่ทัน <laughs> ไม่จำไม่ได้
<laughs> ถ้าผมจะเรียนแบบหนังคายาต้องสุรสิทธิ์ใช่ไหมฮะต้องบอกแบบนั้นนะฮะก็ทำนองนี้แหละครับทำนองนี้ผมเรียนว่านะฮะและมาตอนหลังก็มี
อ๋อค่ะ โอ้ ค่ะ อืมค่ะ
โฆษกโรงภาพยนตร์ในตรังหลายท่านนะฮะ
ค่ะ
หลายท่านนี่นะครับก็เป็นคนธรรมดาแต่ว่าเวลาพูดชัดมาก
อืมค่ะ
นะฮะก็จะเน้นพูดชัดแล้วก็เป็นธรรมชาติ
ลีลานี่แบบว่าไม่เหมือนใครเป็นของใครของมันเลย
ของใครของมันต้องแล้วเขาพูดสดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พูดสดเวลาเขาประกาศโฆษณาหนังแต่ละเรื่องนี่นะเขาแห่ไปวันนี้ต้องพูดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ใช้เทปหรือบันทึกไม่มีนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนักพากย์หนังสมัยก่อนก็ต้องพากย์
อัดเทปไม่ได้ ค่ะ
สิบรอบก็ต้องพากย์สิบรอบนะฮะครับมายุคหลังก่อนจะเป็นหนังเสียงในฟิล์มภาษาไทยนี่ก็
อืม อืม ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะมีอัดเทปบ้างในในรอบหลังๆ
แล้วไม่ไหวแล้ว
นะครับ ครับ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าวิทยาการมันดีขึ้น
วิทยากรนะฮะวิทยาการ
ดีขึ้นด้วย
ดีขึ้นแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่า ตลาดของของไอ้เทคนิคเทคนิคด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วไปพูดนะคะคือซ้อมคือพูดเล่นเล่นเล่นอย่างเงี้ยทุกวันเลย
ครับ
เพราะว่าคุณพ่อทำไว้ให้
ก็ก็มีมีมีฮะและบางครั้ง อาบน้ำหรืออะไรเวลาอยู่คนเดียวก็อย่างเงี้ยคือมันมันสนุกไปเรื่อยนะสมัยตอนเด็กๆนะฮะ
พูดหมดเลยค่ะ ค่ะ
แม้แต่โตขนาดนี้ก็ยังยังนึกถึงนะฮะยังนึกถึงว่าพิธีกรคนนั้นพูดยังไงยังไงเราก็นึกไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นความสุขมันเป็นบางครั้งทำให้เราลืมเรื่องต่างๆที่เราไม่ควรจะคิดในเวลานั้นได้
ค่ะ
นะฮะเออผมลืมบอกไปคุณพ่อผมก็เป็นท่านหนึ่งนะครับที่ท่านเมื่อก่อนก็เป็นพิธีกรแบบธรรมชาติเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นพิธีกรแบบมีงานอะไรที่ของส่วนรวมท่านก็เป็นพิธีกรนะฮะหรืองานแต่งงานของคนแถวบ้านของญาติท่านก็เป็นพิธีกร
อืมค่ะ อ๋อค่ะ จะมีคนเชิญไปเป็นพิธีกรให้ด้วย
ครับผมก็ ผมก็พยายามที่จะจำไว้ก็เหมือนไอดอลที่น้องๆเขาว่านะฮะแต่โดยธรรมชาติครับพอมาปี
ใช่ค่ะ
พอมาปี สองห้าหนึ่งห้า นะครับผมเป็นพิธีกรที่เป็นทางการครั้งแรกก็คือตอนนั้นคุณสุภักดิ์ลิขิตคุณมาเปิดโชว์รูมโตโยต้าที่ตรังนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผมก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้กำกับอภินันท์ ณ นครสมัยนั้นนะฮะ
ค่ะ
ให้มาเป็นพิธีกรเป็นทางการนะครับ
เขาเห็นแววเรา
ก็คงจะเป็นเช่นนั้นนะครับแล้วก็เป็นพิธีกรงานแต่งงานมาเรื่อยๆแบบรับใช้สังคมนะครับก็ไม่คิดอะไรสบายๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
เลิกงานก็เลิกงานประจำตอนนั้นผมทำงานธนาคารออมสิน
ค่ะ
ก็มาทั้งชุด ชุดธนาคารก็ขึ้นเวทีที่สมาคมหัวเฉียวนะฮะ
ธนาคารเลย ค่ะ
ครับพอมาที่ธรรมรินทร์ธรรมรินทร์หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ผมก็ช่วยสังคมไปเรื่อยๆนะครับไปทำไปเรื่อยๆนะฮะโดยโดยธรรมชาตินะครับ
ค่ะ สนุกสนานเลยเราชอบเลยได้ขึ้นเวที
ครับก็สนุกสนานถึงแม้บางครั้งเราอาจจะมีภารกิจแต่ว่าเรามองว่าเขาเนี่ยไว้ใจเราแล้วก็
อืม
เขายังไงนะก็ถ้าสมัยนี้เขาเรียกว่าโอเคกับเราก็เลยไม่อยากจะขัดใจไม่ไม่อยากจะรับใช้เขานะครับตรงนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถือว่างานที่เปิดตัวต่อสาธารณชนก็คืองานที่เปิดตัวโชว์รูมรถเป็นครั้งแรกเลย
ก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดไม่ผิดแน่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบ้ห้าครับ
ไม่ผิดแน่ โอ สิบห้าเลย
สิบห้าตกใจแล้ว
<laughs> ตกใจค่ะ
ตอนนั้นผมอายุยี่สิบสี่เอ้าบวกลบคูณหารดูเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ บอกว่าคุณหายยังไง <laughs> ใช่
นะครับ
ค่ะ ก็คือเป็นงานแรกที่เปิดตัวตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ
ครับ
เปิดตัวต่อคนเยอะนะ มันไม่เหมือนงานแต่งงานนะคะ
ก็แต่ตอนนั้นเป็นเป็นงาน เป็นงานกลางแจ้งนะฮะ
ค่ะ
ที่ปั๊มคันเทคตรงนี้งานก็
อ่า
ก็ตื่นเต้นดีนะฮะก็ม
ค่ะ
ี สมัยก่อนเขาเรียกโฆษกมากกว่าพิธีกรนะ
ค่ะ
โฆษกวิทยุรุ่นพี่ๆก็มานั่งให้กำลังใจนะฮะ
ค่ะ
นั่งให้กำลังใจที่หน้าเวทีกันเยอะนะฮะตอนนี้ที่ท่านยังอยู่ก็มีหลายท่านเช่นคุณคุณพี่วิเชียรบุญคล้ายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ คุณปอปลาคุณประสมนี่ก็ ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้วนะครับก็มานั่งให้กำลังใจรุ่นน้องในตอนนั้นก็ถือเป็นงานใหญ่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีโรงแรมชั้นหนึ่งนะครับงานเปิดตัวต่างๆก็ต้องว่ากันกลางแจ้งนะฮะ
ค่ะ อืม